เรียนถามเด็กทุกคนว่าไม่กลัวเหรอหรือไม่คิดเหรอว่าผู้ใหญ่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะก้าวร้าวเกินไปหรือเป็นสิ่งที่เด็กไม่ควรทำเชื่อไหมคะว่าเด็กร้อยทั้งร้อยบอกดิฉันว่า เขาไม่กลัวนี่คือสิทธิที่เขาทำได้และนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกผู้ใหญ่จริงๆว่านี่คือสิ่งที่เขาถูกกดมาและถูกกระทำมาโดยตลอด ท่ามกลางความเป็นห่วงเป็นใยของการเติบโตมากขึ้นทุกวันแล้วก็ขยายตัวในหลากหลายพื้นที่ขึ้นทุกวันแล้วก็ลงไปถึงระดับที่เด็กในอายุที่น้อยลงเรื่อยๆเนี่ยนะคะที่เราเห็นหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะนำมันจะทางออกมันคืออะไร เราจะแก้ปัญหากันได้ยังไง ก็หลายคนก็มองว่าถ้าเราฟัง ข้อเรียกร้องของเยาวชนนะ ผู้ใหญ่หลายคนจะบอกว่าข้อเรียกร้องเหล่านี้มันยากเกินไปที่จะสามารถแก้ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปกองทัพโครงสร้างประเทศหรือพัฒนาระบบสาธารณูปโภคที่เด็กๆอยากเห็นอยากได้ มันยากเกินไปมันไม่สามารถที่จะตอบสนองได้ในระยะเวลาสั้นแต่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเรียกร้องของเขาและสามารถทำได้เลยเนี่ยแล้วก็ยังคิดว่าได้ผลแน่นอนกับการที่จะเริ่มเปิดพื้นที่ในการค่อยๆเข้าใจกันนะนี่เรื่องอย่างแรกก็คือการยุติการคุกคาม ที่มีต่อเยาวชน ฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็น มันเป็นหนึ่งในปัญหาที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เยาวชนเหล่านี้ลุกขึ้นมาส่งเสียงทางการเมืองบนท้องถนนแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน มิติของการคุกคามข่มขู่ที่เยาวชนรู้สึกว่าเขารู้สึกกลัว ทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยและทำให้เขารู้สึกอยากที่จะลุกขึ้นมาแสดงออกเสียงเขาเนี่ยมันมีสี่มิติที่สำคัญ อย่างแรกก็คือการถูกคุกคามในชีวิตประจำวันก่อนที่จะสนใจเรื่องการเมืองด้วยซ้ำทั้งในครอบครัวและในโรงเรียนอันนี้เป็นมิติแรกนะคะซึ่งเด็กจำนวนมากพูดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการสนใจการเมืองและการลุกขึ้นมาเข้าร่วมชุมนุมและชูสามนิ้ว อย่างที่สองก็คือการคุกคามในโรงเรียนเมื่อเขาแสดงออกทางการเมืองอย่างที่สามคือการคุกคามที่แกนนำนะอันนี้เราพูดถึงแกนนำถูกกดดันโดยคนรอบข้างเขา สี่ก็คือสิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นการคุกคามก็คือการคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐ สำหรับดิฉันอันที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำความเข้าใจและมีการพูดถึงน้อยมากในสังคมนี้ก็คือการรู้สึกถูกคุกคามในชีวิตประจำวันและในโรงเรียนก่อนที่จะมีเรื่องการชุมนุมประท้วงและการ การพูดถึงการชูสามนิ้วมันมีการพูดถึงการถูกคุกคามในชีวิตของเขาชีวิตประจำวันของเด็กคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเด็กมัธยมหรือเด็กมหาวิทยาลัยดิฉันนั่งคุยแต่ละคนเนี่ยไปภาคใต้เนี่ย คุยกับเด็กคนหนึ่งไม่เกินไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เรื่องราวทั้งหมดจะพูดถึงสิ่งที่เขารู้สึกถูกคุกคามตั้งแต่เขาเริ่มจำความได้ เขาพูดถึงโครงสร้างสังคม ที่ทำให้พ่อแม่ของเขา ต้องทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตเพื่อที่จะเลี้ยงดูเขา เขาพูดถึง ความรู้สึกที่พ่อแม่กดดันเขาให้เขาจะต้องเลือกชีวิตเพื่อที่จะ กลับมาดูแลพ่อแม่ ฟังแบบนี้ดิฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราก็พูดกันโดยทั่วไปแต่เด็กเหล่านี้เนี่ยเขาอธิบายกับดิฉันว่าที่เขาโกรธเขาไม่ได้โกรธพ่อแม่นะคะ เขาโกรธโครงสร้างของรัฐ ที่ไม่สามารถที่จะ ช่วยดูแลพ่อแม่เขา ให้พ่อแม่เขาเป็นคนที่ไม่ต้องทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตเพื่อตัวเขาคือมันมีคำถามพวกนี้ที่พวกเขาต้องการคำตอบหนังสือหรือสื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกเขาใช้ในการหาคำตอบเหล่านี้ เมื่อพวกเขาได้คำตอบสิ่งที่พวกเขาเลือกก็คือการลุกขึ้นมาแสดงออกถึงปัญหาที่พวกเขาเผชิญไม่ว่าจะเป็นการลุกขึ้นมาชุมนุมการชูสามนิ้วหรือการจัดวงเสวนาทั้งในโรงเรียนและในมหาวิทยาลัย เดียนถามเด็กทุกคนว่าไม่กลัวเหรอหรือไม่คิดเหรอว่าผู้ใหญ่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะก้าวร้าวเกินไปหรือเป็นสิ่งที่เด็กไม่ควรทำเชื่อไหมคะว่าเด็กร้อยทั้งร้อยบอกดิฉันว่า เขาไม่กลัวนี่คือสิทธิที่เขาทำได้และนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกผู้ใหญ่จริงๆว่านี่คือสิ่งที่เขาถูกกดมาและถูกกระทำมาโดยตลอด นี่ก็มันถึงเวลาจริงๆที่สังคมไทยต้องมา เ, เริ่มต้น คุยเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่การพูดถึงเฉพาะนิยามเรื่องการข่มขู่คุกคามนะแต่มันเป็นนิยามเรื่องการสั่งสอนสั่งสอนหมายถึงอบรมสั่งสอนที่เราคิดว่ามันได้ผลมาตลอดในช่วงก่อนหน้านี้มันเป็น มันเป็นวิธีคิดหลักของการอบรมสั่งสอนคนในสังคม มันไม่ใช่การคุกคามข่มขู่ การเตือนด้วยการใช้วาจาที่ รุนแรงเป็นวิธีการสอนใช่ไหมคะ การเข้าไป ตักเตือนปกป้องเตือนของเจ้าหน้าที่รัฐนี่จริงๆน้อยแล้วนะเมื่อเทียบกับการเข้าไปรวบจับเลยหรือเข้าไปจับปรับที่เจ้าหน้าที่รัฐเคยใช้เขารู้สึกว่าอันนี้มันน้อยแล้วจริงๆแต่ปัญหาก็คือว่าเราต้องยอมรับว่ามันมาถึงจุดเปลี่ยนที่คนรุ่นใหม่ในสังคมที่กำลังจะกลายเป็นคนส่วนใหญ่ในสังคมในเวลาอันไม่ช้าเนี่ย เขาเข้าใจและตีความเรื่องการสั่งสอนกับการคุกคุกคามแตกต่างกัน การตักเตือนสั่งสอนกับการถูกคุกคามเส้นแบ่งมัน หายไปเพราะฉะนั้นอย่างแรกคือ ในฝ่ายความมั่นคงต้องเริ่มต้นก่อน ต้องเริ่มต้นที่จะ ถกเถียงคิดกันจริงๆว่าแนวคิดที่เคยใช้ได้ในช่วงยุคสงครามเย็นในช่วงยุคความขัดแย้งการเมืองเสื้อเหลืองเสื้อแดงมันใช้ไม่ได้ มาถึงพ่อแม่บ้างการพูดของพ่อแม่ที่จะพูดกับลูกว่าเราเข้าใจเขาได้อย่างไร คือปัญหาของเด็กรุ่นนี้ที่เขาบอกกับดิฉันมากที่สุดก็คือเขารู้สึกว่าการอบรมสั่งสอน ของพ่อแม่ มันไม่ make sense เขาใช้ว่าคำว่าไม่ make sense คือเด็กตอนนี้เราสอนให้เขามีเหตุผล เพราะฉะนั้นการอบรมสั่งสอนมันจะเป็นการอบรมสั่งสอนแบบเดิมที่ไม่มีการตั้งคำถามไม่ได้อะ คือเราไม่สามารถจะใช้คำพูดแม้แต่จะเพราะหวานขนาดไหนไพเราะเพียงใดนะคะ เหตุผลเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและเราต้องมาพร้อมกับชุดข้อมูลที่อธิบายให้เด็กเข้าใจได้จริงๆ เรื่องแรกเนี่ย เเราคิดว่าเป็นเรื่องเฉพาะหน้าเลยเด็กที่ลุกขึ้นมาแสดงออกเผชิญหน้ากับคุณครูที่ไม่เห็นด้วยคือเราต้องเข้าใจ ecosystem ในโรงเรียนเนาะ ecosystem ในโรงเรียนเนี่ยมันประกอบไปด้วยหลากหลายมากใช่ไหมมันมีทั้งเด็กเยาวชนนักเรียนที่เห็นด้วยกับเรื่องสามนิ้วเด็กที่ไม่เห็นด้วยกับสามนิ้วเด็กที่อาจจะเห็นด้วยแต่ไม่เชื่อว่ามันจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอะไรในคุณครูก็เหมือนกันเราก็เห็นคุณครูที่เป็นคุณครูที่เป็นคนรุ่นใหม่ อาจจะเห็นด้วยกับสิ่งที่ นักเรียนทำแต่ก็มีความไม่มั่นคงสูงในการที่จะแบบแสดงออกทางทางด้านการเมืองและไม่สามารถที่จะช่วยปกป้องอะไรเยาวชนได้มีคุณครูที่ไม่เห็นด้วยอย่างมากแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เยาวชนกำลังทำเนี่ยมันจะไปเป็นภัยคุกคามต่อทั้งชื่อเสียงของโรงเรียนและตัวเยาวชนเองตัวน้องๆเอง มีกลไกในระดับผู้บริหารที่ก็อีหลักอีเหลือในขณะที่ ระเบียบสปท.ที่เพิ่งประกาศกระทรวงที่บอกว่าให้เปิดกว้างให้เด็กเยาวชนเปิดกว้างแต่เขาก็ต้องกำลังเผชิญกับ ecosystem ในโรงเรียนที่มันเผชิญหน้ากันเนี่ย คือถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ก่อนเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันไม่ได้คือโรงเรียนไม่ได้เป็นสถาบันที่อนุรักษ์นิยมที่สุดขนาดนั้น ที่แบบที่เยาวชนคิด แล้วมันก็ไม่ใช่คือ สถาบันที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ได้คิดว่ามันเห็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนไม่เร็วนะแต่มันมีความพยายามในการเปลี่ยนแปลงนี่ฉันยังไม่ได้พูดอีกชุดหนึ่งถึงศิษย์เก่านะคะที่ก็มีหลากหลายมากแล้วก็กดดันโรงเรียนทั้งในแง่ของการพยายามที่จะให้โรงเรียน จัดการกับเด็กที่แสดงออกหรือ ศิษย์เก่าที่เห็นด้วยกับเยาวชนและพร้อมที่จะสนับสนุนมันก็เป็นภาวะที่มันอีหลักอีเหลือมากก่อนที่เราจะเห็นภาพอะไร ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเงื่อนไขเบื้องต้นเลยเน้นคิดว่ากลไกรัฐต้องสั่งมาที่ผ่านสปทเนี่ยต้องคุยกับผู้บริหารให้ชัดเจนว่าการไม่คุกคามจะเป็นทางออกที่ช่วยคลายล็อกไอ้ ecosystem ที่ตอนนี้มันแบบมันมัน deadlock อะ มัน deadlock เลยเพราะว่าคุณครูรุ่นเก่าก็ยังเชื่อคุณครูจำนวนมากนี่เป็นคนที่แบบ ได้รับการเคารพนับถือของคนทั้งชุมชนเป็นคุณพ่อคุณเป็นอาจารย์คุณครูของตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็เขาใช้วิธีการสอนแบบนี้มาโดยตลอดแล้วมันได้ผล ลูกหลานนักเรียนก็จบออกไปเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมมันยากมากที่เด็กจะบอกเขาว่า เขากำลังทำในสิ่งที่มัน ไม่เข้าใจคนรุ่นใหม่ ถ้าโรงเรียนแต่โรงเรียนเปิดพื้นที่ให้กับ เยาวชนในการพูดในการแสดงออกทางการเมืองในการมีส่วนร่วมในการปฏิรูปโรงเรียนจริงๆเนี่ย มันจะเป็นทางออกที่เปิดพื้นที่ให้กับเยาวชนรุ่นนี้มาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าปัญหาในโรงเรียนทั่วประเทศมันมีปัญหาที่มันสะท้อนภาพปัญหาของระดับประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นการคอร์รัปชันการใช้อำนาจการล่วงละเมิด ในหลากหลายมิติใช่ไหมคะการการพูดถึงปัญหาการไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเรียนคิดว่าการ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 จัดการโรงเรียนมันจะต้องเป็นไปในทิศทางใหม่จริงๆถ้าอยากจะหยุดปัญหาความขัดแย้งในโรงเรียนเพราะมันไม่จบแค่เด็กชั้นนี้แน่ๆเด็กพวกนี้จะยังอยู่ในโรงเรียนอีกหลายปีและปัญหาที่เขาเรียกร้องมันไปไกลกว่าเพียงแค่พูดถึงการยุบสภา เปลี่ยนแปลงตัวนายกอันนี้เขากำลังอยากจะทำให้ปัญหาที่เขาเถียงกับคุณครูใน Facebook โรงเรียนมันกลายเป็นเรื่องที่ต้องแก้จริงๆ หลังจากที่ฉันไปออกรายการมาหลายรายการเนี่ยก็มีนายทหารท่านหนึ่งโพสต์ Facebook แล้วก็ ถอดความสรุปความสิ่งที่ฉันพูดแล้วก็พยายามบอกว่าสิ่งที่ฉันพูดเนี่ยมันไม่ไม่ถูกยังไงมันขัดแย้งต่อฐานคิดเดิมของเขายังไงมันมีปัญหายังไง อันนี้ก็ลองเอาคอนเทนต์นั้นเนี่ยไปโพสต์บน Facebook ในกลุ่มเพื่อนๆที่คิดว่าคุยกันได้แล้วก็บอกว่าขอรบกวนแล้วก็มีเด็กเยาวชนหลายกลุ่มที่อยู่ใน Facebook เฉพาะกลุ่มของดิฉันเนี่ยก็บอกว่าช่วยตอบหน่อยเถอะดิฉันไม่เอาแบบไม่ hate speech นะถ้าจะคุยกับผู้ใหญ่แบบนี้คุณจะคุยยังไงคุณเชื่อไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่ต้องคุย เสียเวลามันบอกอะไรเราสำหรับดิฉันมันกำลังบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยมีความเชื่อแบบนี้มายาวนานมาก และมันมีพลังมากในสังคมอยู่เหนือพลังเสียงของเยาวชน และเยาวชนคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะคุยกับผู้ใหญ่ นี่คือกำลังเขากำลังเชื่อว่าเขาไม่มีวันคุยกับผู้ใหญ่ได้เด็ดขาดและไม่ต้องคุย คือถ้าจุดเริ่มต้นมันแบบนี้มันแปลว่าอะไรคะการที่เด็กเหล่านี้ลุกลุกขึ้นมาคุกคามข่มขู่ผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่เข้าใจไม่ว่าจะเป็นการไปพูดถึงลูกสาวท่านนายก ซึ่งก็ถือว่าเป็นการคุกคาม ลูกสาวท่านนายกหรือการจะไปแบนสินค้าต่างๆที่สนับสนุนสื่อช่องหนึ่งแล้วก็โหแบบกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเนี่ย นี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากการที่เขารู้สึกว่าเขาคุยกับผู้ใหญ่ไม่ได้แน่นอนทางออกทางเดียวคือไม่คุย และใช้วิธีการแบบเดียวกันที่เขาโดนกระทำโดยผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าแน่นอนว่าสิ่งที่เราเชื่อมัน มันถูกมาตลอดอะ มันถูกและมันได้ผลมาตลอดตั้งแต่ดิฉันคิดว่าในช่วง ห้าหก เจเนอเรชัน ที่ผ่านมามันถูกและมันได้ผลมาโดยตลอด แต่วันหนึ่งถ้ามันไม่ได้ผลแล้วอะ และเรากำลังรู้สึกจริงๆว่าเราเริ่มถูกคุกคามข่มขู่ เราคงต้องเริ่มคิดกันใหม่จริงๆว่าแล้วเราจะทำยังไงเราจะยอมไม่เปลี่ยนจริงๆหรือเปล่าเราจะยอมไม่ฟังจริงๆหรือเปล่าเราจะยอมไม่พูดกับเขาจริงๆหรือเปล่าแล้วเราจะอยู่กันยังไง นั้นเลยคิดว่าสิ่งที่เยาวชนกำลังทำทั้งหมดนี้มันเป็นสิ่งที่เราก็เคยกระทำกับเด็กๆเพราะฉะนั้นทางออกก็คือมันต้องฟังจริงๆอ่ะ การที่เราถูกคุกคามถ้าเราคิดแบบที่เด็กๆคิดนะคะเราจะเข้าใจเขาเนี่ย เราจะต้อง พยายามทำความเข้าใจกับความคิดของเราเองมากขึ้นว่าไอ้ที่มันถูกมายี่สิบกว่าปีมันถูกแบบไหน มันถูกยังไงแล้วมันจะตอบกับเด็กยังไง ต่อสิ่งที่เด็กๆเรียกร้องดิฉันชวนให้คิดจริงๆเพราะว่าการที่ดิฉันเอาสิ่งที่นายทหารท่านนั้นบอกดิฉันเนี่ยว่าไม่เห็นด้วยกับดิฉันยังคิดว่าดิฉันอยากพยายามตอบนะเราต้องทำแบบนี้กับสิ่งที่เด็กๆเรียกร้องด้วยเด็กๆเขาเรียกร้องอะไรเขาตั้งคำถามอะไรกับเราเราต้องพยายามตอบเขาอย่างมีเหตุมีผลไม่ใช้ hate speech ถ้าเราไม่อยากให้เขาใช้ hate speech เราต้องไม่ใช้ hate speech กับเขาเพราะพวกเขาอยู่กับความโกรธและเราก็ไม่อยากให้ความโกรธเหล่านั้นเนี่ยมันกลายเป็นพลังที่ทำให้เขาเชื่อ มากขึ้นว่าเขาคุยกับผู้ใหญ่ไม่ได้แน่ๆ